ก็ อัดคลิปไว้นะคะ ดูคลิปอีกทีหนึ่งคลิปยังอัดอยู่ไหมนะคะ อัดคลิปไว้นะคะ ก็มาดูทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะอธิบายเรื่องของการ สอบกลางภาคนะคะ แนะนำวิธีการทำเพื่อให้มันสำเร็จนะคะ รอบนี้ต้องตั้งใจฟังให้ดีเนาะจะได้ ทำได้ถูกต้อง บทที่ 3 การเก็บรวบรวมข้อมูล จะมีเรื่องของประชากรและก็กลุ่มตัวอย่างด้วย ซึ่งจริงๆแล้วมันจะปรากฏอยู่ที่บทที่ 1 ด้วย อยู่2ส่วนเลยนะ เวลาอาจารย์ทำอาจารย์จะทำที่ใดที่ 1 แล้วก็ Copy มาวางไว้อีกที่ 1 เพื่อป้องกันการที่ข้อมูลมันไม่สอดคล้องกัน สติระลึกรู้ว่าประชากรและกลุ่มตัวอย่างจะอยู่บทที่ 1 หัวข้อขอบเขตการวิจัย ถ้าเราแก้ตัวนั้นให้ไปแก้ที่บทที่ 3 ด้วย นะคะ อย่าทำให้งานของเราอ่ะมันเกิดความผิดพลาด นะ เราต้องค่อยๆนึกว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันมีตรงไหนว่างนะ เราก็ไปวางให้มันแก้ไขให้มันตรงกันทั้งหมดนะคะ โดยขอบเขตการวิจัย การวิจัยทุกเรื่องจะมีขอบเขตการวิจัยอยู่ในบทที่ 1 นะคะ ซึ่งเป็นการตอบคำถามว่าจะทำเรื่องใด เนื้อหาเท่าไหร่ เวลาเมื่อไหร่นะคะ เพื่อให้ผู้อ่านน่ะเขาเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น พอเราบอกช่วงเวลาเขาอะเราก็อ๋อ ตอนนี้มันเกิดโควิดเนอะ เขาก็เลยต้องทำแนวๆนี้นะคะ ซึ่งสถานการณ์บางสถานการณ์อะ ช่วงเวลาต่างกันน่ะค่ะ งานน่ะ ผลที่ออกมาก็จะแตกต่างกันด้วย ดังนั้นในขอบเขตการวิจัยก็จะช่วยทำให้ผู้อ่านน่ะเขาเข้าใจมากขึ้นนะคะ อยู่บทหนึ่งนะ อยู่บทหนึ่ง ก็จะมีประชากรและก็ตัวอย่างนะคะ ตัวแปรที่ศึกษาซึ่งเราได้เรียนแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัด ตอนเช้าไปแล้วสำหรับ 11 คน 12 คนนะคะที่ตอบ มาดูกัน population ประชากร สิ่งที่เรากำหนดไว้เพื่อการศึกษาทั้งหมดที่สอดคล้องกันกับประเด็นของจุดมุ่งหมาย อ่านไม่รู้เรื่องหรอก พูดง่ายๆให้เข้าใจก็คือประชากรก็คือ เราต้องการศึกษาอะไร บุคคลเหล่านั้นน่ะ ทั้งหมดนั้นน่ะ คือประชากร แต่เราอ่ะ ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าประชากรของเราอ่ะ รู้จำนวนไหม สองประเภทนะ ประชากรมีสองประเภทก็คือประเภทที่รู้จำนวนที่แน่นอน กับประเภทที่ไม่รู้จำนวนที่แน่นอน โดยหน้าสไลด์เนี้ยเขาจะอธิบายว่าไอ้ที่รู้จำนวนที่แน่นอนอ่ะ ก็คือนักศึกษาปริญญาตรีสาขาวิทยาศาสตร์ เราก็ไปดูใบรายชื่อมานะคะว่า เอ๊ะ นักศึกษามีเท่ากับเท่าไหร่ 2,564 มีกี่คนนะคะ ในทะเบียนเขาก็เลยแบ่งแยกเลยเป็นปี1ปี2ปี3ปี4อันนี้นับได้มีจำนวนที่จำกัดจำนวนที่เราทราบแน่นอน ข้าราชการครูได้เงินเดือนเนอะแต่ละโรงเรียนมีการขึ้นบอร์ดไว้ว่ามีจำนวนครูเท่าไหร่ หรือทางสำนักงานเขตก็มีจำนวนคนนะคะ นักเรียนก็มีใบรายชื่อ นักเรียนทั้งบ้านสมเด็จก็มีรายชื่อ สิ่งเหล่านี้รู้จำนวนคนที่แน่นอน อาจารย์คะทุกอย่างมันก็รู้จำนวนที่แน่นอนหมดสิมาดูจำนวนที่ประชากรที่ไม่รู้ นักศึกษาที่ดูซีรีส์เกาหลี เธอต้องไปถามเขาทีละรายบุคคล แล้วบางคนก็ดูมั่งไม่ดูมั่ง เราก็ตอบมาผิด ก็คิดว่าดูตอนเดียวอ่ะไม่นับ นึกว่าแบบต้องติดแบบทั้งวันทั้งคืน ตีตั๋วเครื่องบินอยู่ที่เกาหลีนะ มันก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้นับจำนวนประชากรไม่ได้ ใครจะไปนับต้นไม้ด่าง แพงไง ตอนนี้มันแพง อาจารย์ก็เลยแก้เป็นต้นไม้ด่าง ไปนั่งนับ เกิดมันแตกกิ่งออกมาอีกกิ่งหนึ่งแล้วมันหล่นออกมาจำนวนประชากรก็เปลี่ยนแปลงนะ คนที่ถูกสลากกิน เพราะว่าบางคนเขาซื้อหลายใบไง นึกออกปะ เราก็ไม่รู้เนาะ แล้วบางทีก็ไปอยู่ที่แม่ค้าที่เขาขายไม่หมดอย่างเงี้ยจำนวนก็เลยนับไม่ได้ ทวนนะ ประชากรคือกลุ่มคนที่เราต้องการจะไปศึกษาเขา ซึ่งกลุ่มคนที่เราต้องการศึกษาเขาอะเราต้องดูที่หัวข้อเรา แล้วก็วิเคราะห์ว่า อ๋อ อันเนี้ยเราจะรู้จำนวนประชากรนะ อ๋อ อันเนี้ยเราไม่รู้จำนวนประชากรนะ คิดได้ตรงนี้ก่อน แล้วจะหากลุ่มตัวอย่างได้ว่าต้องใช้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นะ นี่คือจำนวนที่มันนับไปได้ คือข้อมูลบางทีมันเป็นเท็จอะ โดยเฉพาะพวกยาเสพติด คือไม่ได้มีใครบอกเราไงว่าแบบเขาติดยาเสพติดนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนพวกนี้คือจำนวนที่นับไม่ได้ จากประชากรมันเยอะมาก ตังไม่ถึงที่จะเก็บข้อมูล ดังนั้นตัวอย่างต้องเป็นตัวแทนของประชากร สุ่มมาดี จะสามารถอธิบายไปยังประชากรได้ แต่งานบางงานเราก็ต้องไปคัดเลือกมา เขาถึงจะยินดีตอบให้กับเรา การสุ่มตัวอย่างนะคะ random เมื่อไหร่มีคำว่า random คือการสุ่มนะคะ จะเป็นการคัด ประชากรมาเพียงบางส่วนเท่านั้น มาศึกษา นะคะ ประชากรเยอะมากจะเอามากลุ่มหนึ่งแล้วก็ ศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างนี้แล้วอธิบายกลับไปยังประชากร มีคนอยู่ล้านคน ศึกษาจากล้านคนไม่ไหว ก็สุ่มมาตามจำนวนสถิติที่อาจารย์จะสอนต่อไปเนี้ยเขาก็จะบอกมา พอเราสุ่มมาปุ๊บ ได้ครบตามนี้แล้ว เก็บจากแค่นี้เราสามารถนำผลเนี้ยไปอธิบายประชากรล้านคนต้นขั้วได้ เนี่ยเขาเรียกว่าการสุ่ม ดังนั้นเมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนหน้านี้อาจารย์เคยพูดว่าถ้าเราศึกษาจากประชากรเลย เราเลยไม่ต้องทำ T-test F-test เพราะเราศึกษาจากประชากรทั้งโรงเรียนนั้นแล้ว ทั้งในกลุ่มม.4 ที่เรียนสายวิทย์เคมีกับเราแล้ว อย่างเงี้ยนึกออกยัง นะคะ ตัวอย่างนะ อาจารย์ค่ะแล้วถ้าหนูทำอย่างนั้นหนูต้องเขียนไง หนูต้องเขียนเลยว่าประชากรและกลุ่มตัวอย่างคือกลุ่มเดียวกัน ประชากรและกลุ่มตัวอย่างคือกลุ่มเดียวกัน คือเก็บมันมาทั้งหมดเลยนะคะ ก็ไม่ต้องสุ่ม ไม่ต้องสุ่มด้วย แล้วก็ไม่ต้องใช้สถิติเพื่อไปอธิบายอย่างประชากรด้วย ทีนี้เราจะสุ่มตัวอย่างเพื่ออธิบายไปยังประชากรได้ เราต้องดูว่าประชากรนะมันเหมือนกันไหม ทั้งหมดอะเขาเท่าไหร่กันหรอ มีตังอยู่กี่บาท ตังงานเดินนะคะ ความแม่นยำที่เราจะเก็บเท่านี้น้อยที่สุดที่เราจะเก็บและอธิบายไปยังประชากรได้คือเท่าไหร่หรอ เอ๊ะ ตัวแปรที่เราศึกษาคืออะไร สำรวจต้องใช้คนเยอะ ถ้าทดลอง คนเยอะมากก็ error ผิดพลาดได้ง่าย นึกออกยัง จำนวนกลุ่มเลยต้องขึ้นอยู่กับลักษณะการวิจัยด้วย ถ้าไปทดลองกับคน 400 คนนะตังไม่พอนะ แล้วห้องเรียนก็ไม่พอด้วยนะคะ ดังนั้น ทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่เขาจะพิจารณากลุ่มตัวอย่าง ถ้ามีคนมาถามเรา เราก็คิดค่อยๆคิดอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เราอ่ะมีทักษะการตอบที่ดูแล้วแบบดูวิชาการนะคะ ลักษณะของกลุ่มตัวอย่างที่ดีคือต้องเป็นตัวแทนที่ดี ดังนั้น เราก็เลยอยากจะเก็บข้อมูลกับนักเรียนโรงเรียนที่เราจะไปฝึกสอน แต่เราก็เลือกที่จะให้คนที่ตอบคือเด็กเก่งทั้งหมด บอกเลยว่ามันเป็นตัวแทนที่ไม่ดี มันจะต้องมีทั้งเด็กเก่ง เด็กอ่อน เด็กปานกลางนะคะ มาตอบ ตัวอย่างต้องมีคุณสมบัติครบถ้วน นะคะ อาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากได้เฉพาะบ้านสมเด็จ เพื่อนก็มาถามว่าอาจารย์หนูไปเก็บกับที่อื่นได้ไหมนะคะ อาจารย์ขอเสียบปลั๊กแป๊บนึง ไม่ยอมลุก วันนี้ติดเก้าอี้ คุณสมบัตินะ อาจารย์อยากได้เฉพาะบ้านสมเด็จ ปี3ปี4นะคะ ใครไปเก็บปี1มาเงี้ย ก็คุณสมบัติไม่ครบถ้วนนะคะ ความคิดของคนน่ะจะต่างกันตามระดับชั้นปีด้วย เอาให้ไปเก็บของม.อื่น อาจารย์จะอธิบายเด็กบ้านสมเด็จอะไปเก็บม.อื่นมา คุณสมบัติก็ไม่ถูกอีกนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ขนาดตัวอย่างต้องพอดีพอเหมาะนะคะ ที่จะทดลอง ประสบการณ์หนูน้อยหนูจะรู้ได้ยังไงคะ ก็ดูของคนอื่นเขา ว่าเขาทำกันมากี่คน เราก็ทำตามเขา นะคะ บางคนชอบไปแหวกเขานะ มาดูวิธีการสุ่มกันมั่ง